สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แอลบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าด้วยนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าช่วงเช้าๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ กับรายการช่วงเช้านะคะ เป็นกางเกงวอร์มนะคะ คุณลูกค้าค่ะ กางเกงวอร์มนะคะ ผู้ชายใส่ได้ ผู้หญิงใส่ได้นะคะ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่น ล็อต เอส พี ของเราค่ะ แม่ๆค่ะ เปิดเลยจ้า เปิดเลย เป็นเนื้อวอร์ม เนื้อผ้าท่อนล่างของเราเยอะมากค่ะ แม่ๆค่ะ จะเป็นเนื้อวอร์มก็ได้ จะเป็นเนื้อผ้าร่มก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์ก็มีนะแม่นะ หรือจะเป็นกางเกงยีนเราก็มี แต่ตอนนี้ค่ะ แอลไลฟ์สดนะ ตอนนี้จะเป็นเนื้อวอร์ม เป็นรหัสนี้เลยจ้ะแม่ BUC ห้าศูนย์หนึ่ง เจ นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆไปนะแม่นะ ไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ ตัดกระสอบให้เห็นกันเลยค่ะแม่ๆเอาทำไมคือยืนท่านั้นเนาะ ตอนแรกคือยืนท่านี้ ยืนท่านี้เลยอะตอนแรกยืนท่านี้เลยอะแล้วเน็ตช้ามาก เดี๋ยวนะคะแม่แม่ค่ะ เหมือนกล้องหยุดเลย ช้าเน็ต เน็ตจะช้าๆนิดนึง มาเลยจ้ะ เร็วมาก เราไปช้าๆนะแม่นะ วันนี้วันอะไรฮึวันอังคารไหมคะ สวัสดีคุณลูกค้าวันอังคารค่ะแม่แม่ค่ะ กับวันที่ ยี่สิบสองค่ะแม่ ยี่สิบสองนะคะ กับรหัสนี้ช่วงเช้าๆ เชื่อได้เลย ลูกค้าท่านไหนที่ขายแนวกลุ่มออกกำลังกาย เปิดร้านเกี่ยวกับออกกำลังกายค่ะแม่ ต้องรหัสนี้ และก็เกรด A ด้วย ป้ายนี้จ้ะแม่ รหัสนี้จ้ะแม่ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะ ล็อต เอส พี ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูทรงและรูปแบบและดูแบรนด์กันนะ ว่าจะเยอะประมาณแบบไหนยังไงนะอ่ะเข้ามาแล้วทักทายเข้ามาได้จ้ะแม่แม่ค่ะ โอ้โห แต่เช้าเลย ตัวแรกกันเลยจ้า ตัวแรกกันเลยจ้า แต่ว่าป้ายตรงนี้
โดนหนีบอยู่
อ๋อ ป้ายโดนหนีบนะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ว่าเป็นแบรนด์ของกีป้านะคะ คุณลูกค้าค่ะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อวอร์มแล้วมีเป็นซิปด้านข้างด้วย เป็นแฟชั่นมาเลยตัวแรกจ้ะแม่แม่ค่ะ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะ แบรนด์กีฬาจะออกเยอะๆนิดนึงค่ะ คุณลูกค้าไปต่อจ้ะแม่ กีป้าเหมือนเดิมค่ะ จะเป็นแถบแบบลายข้างแบบนี้ หลักๆจะเป็นเนื้อวอร์ม เนื้อวอร์ม ขาก็จะมีตั้งแต่ขาจ้ำทรงตรงนะคะ มาหมดเลย ความยาวขึ้นอยู่กับความสูงของคุณลูกค้าแต่ละท่านด้วยนะคะ ว่าจะสูงประมาณไหนยังไง แต่ว่าตัวนี้งานญี่ปุ่นไซส์บ้านเราทั่วๆไปเลยแม่ขา Adidas จ้ะ คุณลูกค้าขาตัวนี้เป็นของ Adidas จ้ะ ราคา หกพันห้าร้อย บาท น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจ้ะแม่ เป็นตัวเป็นแถบข้างสวยๆนะจำนวนชิ้นเนี่ยขออนุญาตประมาณการ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นค่ะ ตกต้นทุนต่อชิ้น ห้าสิบสี่ บาทเท่านั้นแม่ ไปต่อที่ Adidas จ้า Adidas จ้าแม่ แล้วเป็นแถบ แถบแบบเป็นแถบสีขาว แล้วเป็นซิปด้านข้างโอ้โหสวยอะ ตัวนี้เป็นออกเป็นแนวทรงขาเดฟๆค่ะแม่ แล้วเป็นซิปด้านข้างด้วย Adidas อันนี้คือที่เอาหยิบมาเป็นแบรนด์ทุกตัวอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้ไม่ใช่เป็นงานแบรนด์ล้วน แต่ว่าแบรนด์จะเยอะจะน้อยประมาณไหน ไปช้าๆ เราไปพร้อมๆกันค่ะแม่ๆค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าห้าท่านด้วยนะจ๊ะ ไปต่อที่ Adidas ป๊าดใหม่มาก ตัวนี้เป็นอ่าทรงขาเป็นทรงตรงค่ะแม่ แล้วเป็น Adidas ขออนุญาตดูเนื้อผ้าอีกสักหนึ่งครั้ง เป็นเนื้อวอร์มนะแม่นะ เป็นเนื้อวอร์ม ตัวนี้จะเป็นเนื้อวอร์มล้วนค่ะ ไปต่อที่ Adidas จ้ะ ต้นทุนต่อชิ้นค่ะ
ขอขัดนิดนึงสามตัวที่พี่แอลไป Adidas อะโลโก้ไม่เหมือนกันเลยนะ
อ๋อ
แต่ละรุ่นแต่ละรุ่น
แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันเนาะ Adidas เหมือนกันสามตัว แต่ว่าอ่าไม่เหมือนกันนะแม่นะ Adidas สามตัวนี้คือรัวสวัสดีคุณลูกค้าแปดที่นั่งเก้าที่นั่ง ตัวนี้ Adidas เหมือนกันแต่ว่าคนละรุ่นนะแม่นะ แล้วก็เป็นแถบข้างสวยๆเหมือนกันอะ ไปต่อจากสีแดง แถบข้าง ไปต่อที่ Adidas โอ้โห สวัสดีคุณลูกค้าสิบที่นั่ง คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นกางเกงวอร์มงานญี่ปุ่นป๊าดแบนขึ้นหลายแท้ ขอ ขอแดง ขอแดง กับขาวดูแม่ แดงกับขาว แล้วสีขาวตัวนี้นะดีดาดีดาดาแบบแถบข้างๆมาแบบเต็มตัวเลยดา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 อาดิดาดแม่ ราคาหกพันห้าร้อยบาทค่ะ F ได้ F กันเลยค่ะ น่าจะมีแค่ลูกนี้ลูกเดียวเนาะ มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว แม่แม่ขามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว กับกางเกงวอร์มงานญี่ปุ่น ตัวนี้จะเน้นเป็นงานแถบข้างนิดนึงนะแม่นะ จะเน้นเป็นลายข้างๆนิดนึงนะ แต่ว่าตัวนี้นะบางตัวอาจจะเป็นแบบว่าโดนหนีบป้ายแบรนด์ตรงแท็กตรงนี้นะขออนุญาตไปเฉพาะตรงนี้นะฟิลล่าค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของฟิลล่าค่ะ ไซส์ประมาณ L ได้ เอ็กซ์ แอล ได้ค่ะแม่ งานญี่ปุ่นนะ S M L เอ็กซ์ แอล มาหมดนะแม่นะ แล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบว่าไหนจะเยอะจะน้อยนะฟิลล่าจ้ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของฟิลล่าแถบข้างๆฟิลล่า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  แล้วเป็นทรงตรงค่ะแม่ ข้อดีของกางเกงวอร์ม ตัวนี้เป็นเอวยางยืดเป็นเอว free size แม่สามารถปรับไซส์ได้ด้วยนะ คุณลูกค้าเก้าท่านนะตอนนี้จ้ะแม่แม่ขาสวมใส่ง่ายนะแม่ แล้วเป็นเอว free size นี่เขามีเชือกให้ผูกให้ดึง ออกกำลังกาย ฟิตนงฟิตเนสโยคงโยคะได้หมดเลย ขึ้นทงขึ้นห้างใส่ทำไร่ทำสวนแม่ได้หมดเลยเนื้อวอร์มนะ แล้วเป็นที่เก็บเหงื่อได้ดีระบายเหงื่อได้ดีด้วย เป็นที่ระบายเหงื่อได้ดีด้วยนะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็กันแดดได้ดีด้วยแม่โอ้โหลดกันเลยจ้ะสวยๆกันเลยค่ะแม่ฟิลล่าฟิลล่าด้านข้างฟิลล่าฟิลล่าสวยๆค่ะ ไปต่อไม่รอเลยแล้วกันไนกี้จ้ะแม่ตัวนี้โอ้ยคืออันไหนที่ไม่ใช่แบรนด์เรายังไม่ได้ผ่านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยังไม่ผ่านค่ะ
ยังไม่ผ่านเลยนะไนกี้อะไรอีกจ๊ะ
อาดิดาส
อาดิดาสฟิลล่า อากีป้าที่เราเจอนะแม่นะโอ้โหไปต่อที่ไนกี้สวยๆจ้ะแม่ไนกี้ห้าสิบสี่บาทอาดิดาสห้าสิบสี่บาทกรีป้าห้าสิบสี่บาท
อันนี้เทส
อ่าอันนี้เป็นของเฮดค่ะแม่โอ้โห รัวได้รัวเลย เน้นย้ำไม่ใช่แบรนด์ล้วนจ้ะแม่ แต่ว่าแบรนด์หลายหลาย แบรนด์เยอะมาก มิซูโม่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ โอ้โห เลิศๆกันเลยแม่ ขออนุญาตไม่ให้ดูป้ายตรงนี้นะ บางทีนะแม่นะเขาอาจจะหนีบป้าย ป้ายอาจจะโดนหนีบนะ โอ้โห ใหม่มาก แล้วก็รหัสนี้เป็นเกรด A ด้วย ใหม่เงามาก มีแค่ลูกนี้ลูกเดียว กระสอบนี้กระสอบเดียวจะไปจังหวัดอะไรแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะแม่คำว่า F หรือ ซี เอฟ นะขายได้เลย แอลบอกเลย
อันนี้
ตัวนี้ลดต้นทุนแบบว่าไม่ต้องซักไม่ต้องรีดน้ำไม่เสียหายไม่เปื้อนดำนะแม่แม่จ๋า
อันนี้เป็นงานรวมค่ะ
อ่าตัวนี้จะเป็นงานรวมหมายถึงแบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้างนะแม่นะจะเป็นแบรนด์ที่คุณลูกค้ารู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะคะสำหรับตัวนี้ แถบข้างบ้างไม่แถบข้างบ้าง หรือจะเป็นสีสวยๆแบบนี้ค่ะ ประปนกันไปแต่หลักๆจะเป็นเนื้อวอร์มค่ะแม่ กางเกงวอร์มเรื่องขาเหมือนที่แอลแจ้งโอ้โหตัวนี้สวยจัง ตัวนี้เป็นกระดุมแฟชั่นค่ะ สามารถปลดกระดุมตัวนี้ออกได้ด้วยโอ้โหวัยรุ่นนี่ชอบเลย ปลดกระดุมด้านข้างออกมาค่ะแม่ใส่เป็นแฟชั่นแบบนี้ได้เลยจ้ะ ลูกค้าเก้าท่านนะตอนนี้แม่แม่ค่ะ มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะ F ได้ F กันเลยจ้ะกับกางเกงวอร์มงานญี่ปุ่นจ้ะแม่ งานญี่ปุ่นอ่ะขอเป็นแฟชั่นวัยรุ่นบ้างแล้วก็เป็นทรงขาจ้ำค่ะแม่สวยๆหน้าสีขาวนะคะมีลูกเล่นนิดนึงขาตัวนี้อาจจะเป็นขาประมาณสี่ส่วนค่ะแม่โอ้โหเท่ตรงด้านข้างค่ะเป็นซิปกิ๊บเก๋มากสามารถรูดซิปปิดได้ด้วยไม่ต้องกลัวของหายค่ะแม่รูดเปิดได้เลยค่ะแล้วเอวของเขาเป็นเอว free size คนไซส์ S ใส่ไซส์ M คนไซส์ M ใส่ไซส์ L ค่ะแม่เป็นเอว free size นั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้สวยเลยได้เลยค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆกันเลยอ่าสีดำเรียบๆแบบนี้ก็มาจ้ะแม่อุ้ยเป็นของของเบนซ์หรือเปล่าตัวนี้เป็นของเบนซ์ไหมคะอ่าตัวนี้เป็นของเบนซ์นะคุณลูกค้าขาสวยๆเลยอู้ตัวนี้ใหม่มาก ดูค่ะแม่แล้วซิปด้านข้างนะ สวยเลยอะตัวนี้เป็นของเบนซ์นะคุณลูกค้าแล้วเอวเป็นเหมือนมีเชือกให้ผูกให้ดึงแล้วก็ตรงนี้คุณลูกค้าขามีลูกเล่นด้วยใหม่ด้วยแล้วเป็นขาแบบจำเล็กๆน้อยๆอ่ะสวยเลยเป็นทรงขาเดรฟนะคะ เอส เอ็ม นะแม่นะอุ้ยตัวนี้ใส่ได้เลยสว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 ย เอส เอ็ม ใส่ได้ใส่แล้วน่าจะเพียวเลยอ่ะอันนี้เป็นรวมแบรนด์อยู่นะคะคุณลูกค้าขาเป็นรวมแบรนด์อยู่นะคะโอ้โหเลิศด้านหลังของ L ค่ะแม่แม่ค่ะด้านหลังของ L นะคะน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลเรารีวิวให้ดูเรื่อยๆเลยชอบกระสอบนี้คำว่า F หรือรับได้เลยค่ะแม่แม่ได้ตามรีวิวนี้ทุกตัวค่ะบางตัวอาจจะหยิบเร็วๆนะคะหรือว่าเรื่องรายละเอียดอาจจะไม่ครบยังไงนะแม่แม่นะก็ได้ตามรีวิวนี้เลยนะราคา หกพันห้าร้อย บาทค่ะน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลค่ะจำนวนชิ้นแอลขออนุญาตประมาณการจ้ะแม่แม่ค่ะนะหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นค่ะตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะคุณลูกค้าค่ะประมาณการนะห้าสิบสี่บาทไปต่อที่ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะแม่โอ้โหตัวนี้เป็นแบรนด์ของ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ มีลูกเล่นด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นกระดุมแฟชั่นด้านข้าง ปลดกระดุมได้อีกแล้ว แล้วก็เป็นแบรนด์ฟาสต์แฟชั่นด้วยแม่ ตัวนี้เป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ สวยๆค่ะ ไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะ เรอครับจ้ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของเรอคอบค่ะแม่ ตัวนี้เรอคอบจ้ะ อ่า อันนี้เป็นของแชมเปี้ยนจ้ะ ตัวนี้เป็นของแชมเปี้ยนจ้ะแม่ แชมเปี้ยนนะคะ แชมเปี้ยนสีสวย ไซส์ประมาณไซส์ L ก็ได้ เอ็กซ์ แอล ก็ได้ แชมเปี้ยนเลิศๆจากตัวนี้ค่ะ อันนี้
อาดิดาส
Adidas จ้ะคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของ Adidas แต่ว่าทรงขาจะออกเป็นทรงขาม้าขากระดิ่งนิดนึงนะแม่นะ ขาม้าขากระดิ่งนิดนึงนะ คนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หรือจะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ใส่ได้นะคะสำหรับตัวนี้ หญิงได้ชายได้ค่ะแม่ ไปต่อที่ Adidas จ้ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Adidas จ้า โอ้โห แบรนด์ลายอีหลี แบรนด์รัวเลยอะแบรนด์รัวเลยอะไปต่อที่ Adidas ค่ะคุณลูกค้าค่ะ Adidas สีดำนะคะ สีดำแถบขาวนะจ๊ะ สีเขียวแถบขาว เป็นแบรนด์ของ Adidas จ้ะแม่ เป็นแบรนด์ของ Adidas แล้วมีเป็นซิปด้านข้างด้วย โอ้โห รูดซิปได้ด้วยแม่ เท่ๆกันเลย Adidas สีเขียวเหนียวซับกันเลยจ้า เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ ขออนุญาตดูป้าย อ่า ตัวนี้เป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะแม่ แล้วมีเป็นกระดุมสามารถปลดตรงนี้ได้ด้วย อุ้ยอันนี้น่าจะเป็นมือหนึ่งนะ เอช แอนด์ เอ็ม น่าจะเป็นมือหนึ่งนะคะ ไปไปหลายตัวแล้วนะสำหรับแบรนด์นะ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะอ่ะไปต่อจ้ะ Adidas จ้ะคุณลูกค้าจ้ะไปต่อที่ Adidas นะคะ แล้วก็เป็นสีดำแถบสีขาวเป็นแบรนด์ของ Adidas จ้า F ได้ F กันเลย แม่แม่ขา F ได้ F กันเลยนะ สนใจนะ สามารถ ซี เอฟ ได้นะคะ หรือว่าสนใจก็สามารถติดต่อหรือติดตามบริษัทบัคของเราได้หลากหลายช่องทางนะแม่นะ ไลน์ก็ได้ค่ะ Facebook ก็ได้ค่ะ หน้าเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ โทรสอบถามก็ดีค่ะ หรือจะเป็นช่องทาง TikTok และก็ Instagram ได้หมดเลยจ้า เอซิกค่ะ ตัวนี้เป็นของ เอซิก ค่ะแม่ โอ้โห สวยมาก เลิศเลย เอซิก ค่ะ แต่เท่าที่เราเจอก็จะเป็นแบรนด์แนวกีฬาทั่วๆไปนะแม่หนา แต่ว่าเรื่องแท้ไม่แท้ต้องให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะจ๊ะ Adidas จ้ะแม่ โอ้โห ไปเขาเจ้าอยู่ใส่ฮะ Adidas จ้ะ อุ้ยตัวนี้สวยมาก Adidas ตัวนี้สวยมาก แล้วเป็นมีลูกเล่นด้านข้างๆนิดนึง แล้วทรงขาค่ะแม่ เป็นทรงขาเดรฟนะคะ ตัวนี้ค่ะ ขาเดรฟสวยๆ ไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะ ไปต่อค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของพูม่า ตัวนี้เป็นของพูม่า ขออนุญาตดูป้ายนะแม่หนา ป้ายน่าจะโดนหนีบอยู่ ตัวนี้เป็นของพูม่าค่ะ อ่าตัวนี้เป็นของกีป้าเหมือนเดิมค่ะแม่ไซส์ประมาณไซส์ S หนึ่งนะคะตัวนี้จะเล็กนิดหนึ่งนะคะสำหรับไซส์
อาดิดาส
ตัวนี้เป็นของ Adidas ค่ะคุณลูกค้าขาตัวนี้เป็นของ Adidas นะคะมีแถบสีเขียวสีสวยเหมือนสะท้อนแสงเลยแม่โอ้โหสวยมาก Adidas ตัวนี้เลิศมาก เอวนะเท่าที่แอลเจอจะมีเชือกแบบนี้ทุกตัว free size ได้นะแม่นะ แล้วแบรนด์แบบโอ้โหรัวมากต้นทุนห้าสิบสี่บาทนะคือแบรนด์เยอะมากแม่แบรนด์เยอะจริงกีป้าจ้ะตัวนี้เป็นของกีป้ากีป้า ยู เอส เอ ค่ะแม่กีป้า ยู เอส เอ ค่ะแถบด้านข้างกีป้า ยู เอส เอ ค่ะไซส์ประมาณ M ได้ L ได้ค่ะแม่
กีป้าค่ะ
กีป้าค่ะตัวนี้ก็เป็นกีป้าเหมือนเดิมค่ะแม่กีป้านะไซส์ S ไซส์ M ค่ะสำหรับตัวนี้จ้ะ
อาดิดาส
Adidas จ้ะแม่ตัวนี้เป็นของ Adidas จ้ะ Adidas แล้วด้านหลังของเขานะ Adidas ตัวนี้ด้านหลังมีซิปค่ะแม่โอ้โห เลิศเลิศเลยเป็นเนื้อวอร์มเป็นกางเกงวอร์มแม่ขาเนื้อวอร์มของเราเยอะมากนะ กางเกงก็มีเสื้อก็มีนะสำหรับเนื้อวอร์มวอร์มนะแม่นะไปต่อที่ Adidas จ้า แบรนด์รัว Adidas จ้าแม่ไปต่อที่ Adidas ตัวนี้จะเป็นแนวขาจ้ำแล้วด้านข้าง สามารถแบบปลดกระดุมตรงนี้ได้ด้วยจ้ะ Adidas จ้ะแม่ มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะแม่นะ ซี เอฟ ได้เลยพูม่าเลิศเลิศจ้ะตัวนี้เป็นของพูม่าขออนุญาตดูป้าย บางทีก็หนีบด้านในอ่าอันนี้น่าจะโดนอ่าป้ายหนีบอยู่นะแม่นะอ่าพูม่าสวยๆค่ะ
อ่ากีป้า
กีป้าจ้ะแม่ แบรนด์หลากหลายมาก
กี้
ไนกี้ค่ะไนกี้ค่ะสีชมพูค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของไนกี้สีชมพูสวยๆค่ะ
พูม่าค่ะ
พูม่าจ้ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นแบรนด์ของพูม่าค่ะ
อันนี้แบรนด์รวมแล้ว
อ่าตัวนี้เป็นแบรนด์รวมนะแม่นะจะมีทรงสไตล์แบบนี้มาบ้างอุ้ยอันนี้น่าจะเป็นมือหนึ่งนะเหมาะสำหรับคนที่ไม่มั่นใจเพิ่มความมั่นใจได้ด้วยเวลาออกกำลังกายค่ะแม่เป็นกระโปรงเป็นกางเกงทรงกระโปรงนะตัวนี้น่าจะเป็นมือหนึ่งนะแม่นะสีชมพูเหมือนกันเลยไซส์ประมาณไซส์
ตัว
M ค่ะอ่าอันนี้เป็นแบรนด์รวมนะแม่นะ อ่า F ได้ F กันเลยค่ะอยู่ต่างจังหวัดเราก็ส่งเหนือใต้ออกตกส่งหมดแม่หรือจะต่างประเทศเราก็ส่งนะคะค่าขนส่งสี่สิบห้ากิโลจะอยู่ประมาณการ แปดสิบถึงสามร้อย บาทจ้ะแม่แม่ค่ะสามารถจ่ายปลายทางได้เลยสำหรับค่าขนส่งนะคะแต่ว่าค่าเป็นค่าสินค้าคุณลูกค้าต้องโอนมาก่อนนะโอนตังแล้วได้ของชัวร์นะแม่นะของเรามีที่ตั้งที่แน่นอนมีหลักแหล่งที่แน่นอนคุณลูกค้าค่ะหรือจะเข้ามาดูหน้างานก่อนก็ได้บริษัทบัคของเราเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะแม่แม่ค่ะสะดวกได้เลยนะจ๊ะจันทร์ถึงอาทิตย์อาทิตย์ถึงจันทร์เปิดซุมือบ่มีมือหยุดเดี๋ยวหยุดวันไหนแจ้งอีกรอบค่ะแม่ค่ะหยุดอีกทีหนึ่งก็น่าจะเป็นปีใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
หยุดอีกรอบน่าจะเป็นช่วงปีใหม่นะคะ
มิซูโน่ป้ายห้อย
อ่ามิซูโม่ป้ายห้อยมือหนึ่งเด้อแม่เด้อเลิศเลิศเลยจ้าสีแบบเลิศมากคุณลูกค้าป้ายห้อยมาเลยสีเหลืองแถบเป็นสีฟ้าค่ะแม่โอ้โหวัยรุ่นนี่ชอบเลยสไตล์แบบนี้
อาดิดาส
Adidas ค่ะน้ำเงินแถบขาวค่ะแม่ Adidas ไซส์ เอส เอ็ม ค่ะแล้วขาค่ะแม่เป็นจำด้วย Adidas เลิศเลิศจ้า อ่าไปต่อค่ะคุณลูกค้าขากีป้าแถบด้านข้างแล้วขาจ้ำ กีป้าขาจ้ำแม่แล้วมีเชือกให้ปรับด้วยสำหรับกีป้าตัวนี้ค่ะสวยๆใหม่ๆกันเลยทีเดียว
กีป้าค่ะ
กีป้าค่ะแม่เอวยังสียังตายบางทีแม่ไม่ต้องซีเรียสนะแม่นะเพราะว่าเขาแบบมีเชือกให้ดึง ถ้าเอวเสียนะแม่นะสามารถมีเชือกให้ดึงให้ปรับได้ด้วยนะข้อดีของเนื้อวอร์มนะแม่นะไปต่อจ้า
ดันหลอกไป
ดันหลอบป้ายห้อยค่ะแม่โอ้โหเลิศเลย อันนี้เป็นกีป้าเหมือนเดิมจ้ะแม่
เลิกของค่ะ
เลิกครับค่ะแม่ขออนุญาตดูป้ายเลิกขอบหนีบเหมือนเดิมอ่ะมิ้นน่าจะหนีบเนาะอันนี้เป็นของเรอขอบจ้ะแม่เรอขอบนะแบรนด์รัวมากบอกเลยแบรนด์รัวจริงๆเรอขอบจ้ะแม่สีดำนะอ่าสัญลักษณ์เรอขอบของเขาเป็นสีชมพูป้าตัวนี้สวยมากอะ เลิศเลยอะ ตัวนี้ใส่แบบน่าจะใส่คนไซส์ M ใส่ได้ไซส์ L ใส่ได้ความยาวไม่ยาวมากความสั้นไม่สั้นมากค่ะแม่แม่ขาสั้นพอดีพองามนะคะโอ้โหสวยเลย รัวๆเลยนะแม่นะแบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้างนะคะ อ่ารัวเลยจ้าสวยๆกันเลย เอฟ ได้ เอฟ กันเลยค่ะแม่ได้ตามรีวิวนี้เลยจ้าอะไรนะจ้า
ค่ะแบรนด์หลายตัวเลยแต่ว่าไม่
ฟิลล่าค่ะ อ่าฟิลล่าค่ะแม่ฟิลล่า
อ่าโยเน็กค่ะ
โยเน็กค่ะคนลูกค้าค่ะขออนุญาตดูป้ายมีไหมเขาซ่อนน่ะบางทีอะโยเน็กค่ะแม่ อาจจะเป็นซ่อนที่แบบตรงๆอ่า
อาดิดาส
ขอบกางเกงเขาอาดิดาสจ้ะแม่ บางทีมันดูยากเพราะว่าเราใช้ไม้หนีบตรงแบรนด์ขออภัยคุณลูกค้าด้วย Adidas ค่ะแม่ Adidas ค่ะสวยๆกันเลยจ้ะแม่ Adidas สวยๆกันเลยจ้ะ
อาดิดาส
Adidas จ้ะตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ของ Adidas ค่ะแม่โอ้โห เลิศแท้ Adidas จ้าตัวนี้ Adidas ค่ะแม่ Adidas สวยๆค่ะแล้วเป็นกระดุมแบบปลดด้านข้างเป็นแฟชั่นอันนี้หลุดเลยเนาะอันนี้หลุดแบบหลุดเลย <laughs> อันนี้คืออะไรเอ่ย
แบรนด์รวมนะ
อันนี้แบรนด์รวมนะแม่นะตัวนี้จะเป็นเซตของแบรนด์รวม สีแบบเลิศๆกันเลยจ้ะสีแบบมาเอากันไม่ลงเลยนะแต่ส่วนมากก็จะเป็นโทนสีที่เรียบๆนะคะคุณลูกค้าขาสีดำสีน้ำเงินสีกรมนะเท่าที่เราเจอก็จะเป็นดำเยอะๆนะคะมิกกี้เมาส์แถบด้านข้างๆค่ะแม่มิกกี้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 แล้วใหม่มาก ในกล้องแอบไม่แน่ใจว่าใหม่หรือเปล่า แต่ตัวจริงของเขาค่ะแม่แม่ค่ะคือไม่ใหม่เงาเงางามงามค่ะแม่ป๊าดไปต่อที่ Adidas จ้ะคุณลูกค้าค่ะไปต่อที่ Adidas ค่ะ Adidas สวยๆค่ะแม่แล้วตัวนี้จะออกเป็นแบบอ่าพองๆนิดนึงแล้วขาของเขาสามารถปรับได้มีเชือกให้ดึงตรงเอวไม่ต้องซีเรียสนะแม่นะคนไซส์ S ใส่ไซส์ M คนไซส์ M ใส่ไซส์ L ได้มีอ่าเชือกให้ปรับด้วยโอ้โหไปต่อจ้ะแม่
กีป้าค่ะ
กีป้าจ้ากีป้าจ้าตัวนี้เป็นกีป้า ยู เอส เอ ค่ะแม่เขาด้านข้างๆเขาบอกนะกีป้า ยู เอส เอ ค่ะแม่โอ้โหเลิศ งามงามงามไม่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 
มิซูโน่
มิซูโม่ค่ะคุณลูกค้าขาอ่าไปต่อเด้ออันนี้อะไรกีป้าจ้ะแม่ ไปต่อค่ะคุณลูกค้าค่ะเดรอปค่ะแม่ ไปต่อจ้า อันนี้ของ Adidas จ้ะแม่ เป็นสีน้ำเงินนะแถบขาวค่ะ Adidas สวยๆค่ะแม่บาสงามเนาะ อ่า Adidas จ้ะแม่
อาดิดาส
อันนี้ อันนี้เป็นฟิลล่าค่ะแม่ ตัวนี้เป็นของฟิลล่าค่ะ อ่า ตัวนี้เป็นฟิลล่าไซส์ประมาณ เอ็กซ์ แอล ค่ะแม่ ฟิลล่าไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ Adidas จ้ะ ตัวนี้เป็นของ Adidas ค่ะ คนลูกค้าขาดูป้ายนิดนึง โอ้โห ทำไมเขาละมุนจัง Adidas ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของ Adidas นะไซส์ประมาณไซส์ L นะจ๊ะ อ่ะ อันนี้เราก็รีวิวให้แม่ๆดูประมาณการ อันนี้เอาเที่ยวเอาออกหมายถึงยังไงคะกล้วย
มันเป็นแบบเดียวกันแล้วก็
แบบเดียวกัน ซ้ำกันนะที่เอาออกนะแม่นะ อันนี้ก็เอาออกไม่กี่ตัวนะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้แม่ๆลองไปลุ้นกันอีกรอบนะจ๊ะ อันนี้เป็นรวมนะแม่นะ เป็นรวมแบรนด์ โอ้โห สุดคุ้มอ่ะ แล้วเนื้อผ้าแม่ เป็นเนื้อวอร์ม เป็นกางเกงวอร์ม แถบข้างบ้างไม่แถบข้างบ้าง แบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้าง แต่เท่าที่เจอคือแบรนด์เยอะมากแม่ Adidas บ้าง ฟิลล่า กีป้า พูม่า นะคะ มิกกี้เมาส์นะ คุณลูกค้าขามิซูโม่นะคะ หรือจะเป็นเบนซ์เนาะเท่าที่เราเจอนะคะสำหรับกระสอบนี้นะ แม่แม่ท่านไหนที่สนใจก็สามารถ ซี เอฟ ได้เลย รีบอกอย่างเงี้ยแม่ โอ้โห รีบอกอะรีบอกต้นทุน ห้าสิบสี่บาท คัดแยกทำราคาได้เลยจากแม่ขายเป็นตัวละร้อยตัวละสองร้อยนะคะ หรือจะเป็นอ่าบางพื้นที่แล้วแต่ตลาดกีป้าค่ะแม่ โอ้โหเลิศเลิศกีป้า โอ้โห แบรนด์หลายหลาย
พิล่าค่ะ
ฟิลล่าค่ะแม่
ลอตโต้ค่ะ
ลอตโต้ค่ะแม่ ไซส์ S นะ ตัวนี้ไซส์ S นะ เอส เอ็ม ใส่ได้ แล้วเป็นแฟชั่นแถบด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะแม่ โอ้โห กีป้าจ้ะแม่ กีป้า แต่กีป้าตัวนี้นะ เอวเสียนะแม่ แต่เอวเสีย แอลว่าเอวเสีย แต่ว่าเขามีเชือก แม่แม่ขาเหมือนที่แอลแจ้ง ใส่ได้ปกติ ใส่ได้ปกติ เพราะว่าเขามีเชือกให้ผูกให้ดึง อ่า คนไซส์ M ใส่ไซส์ L ได้นะ กีป้าตัวนี้ค่ะ
กีตาร์ค่ะ
กีป้าค่ะแม่
อาร์ เอ็น บี ค่ะ
เอ็น บี ค่ะ เอ็น บี ขออนุญาตดูป้าย เอ็น บี ตัวนี้ เอ็น บี ค่ะแม่ แล้วเป็นซิปนะ สามารถรูดซิปด้านหน้าแบบนี้ให้ด้วย เอ็น บี จ้า
อ่ะปิดท้ายด้วยตัวสองตัวสุดท้ายถูกมาก
อ่า พูม่าใหญ่ๆค่ะแม่ ใหญ่ๆค่ะ พูม่าใหญ่ๆ เชือกสีแดง เลิศเลิศจากพูม่าค่ะแม่ ตัวใหญ่ๆกันเลย แล้วก็ปิดจ็อบและจ็อบปิดค่ะ พูม่าเหมือนกันค่ะแม่ ตัวใหญ่ๆกันเลยทีเดียว อ่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านด้วยจากคลิปแรกนาทีแรกกันเลยค่ะแม่ค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะ เรามีแค่อ่ากางเกงวอร์มไลฟ์นี้เรามีแค่กระสอบรีวิวนี้เท่านั้นสำหรับแม่ๆท่านไหนที่สนใจก็ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้นะคะ แอลขอบคุณค่ะ